วันนี้นะคะก็มีรถอีกหนึ่งรุ่นที่เข้ามาใหม่มาแนะนำค่ะ เป็น Toyota Vios New 1.5 Mid นะคะ คันนี้ค่ะเป็นรถสีเทานะคะ รถปี 2019 ค่ะ เลขไมล์ค่ะ 97,600 กิโลค่ะ ราคา 354,000 บาทนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ค่ะ ผ่อน 72 งวดนะคะ 6,918 บาทต่อเดือนค่ะ ตอนนี้นะคะคันนี้ค่ะจอดอยู่ที่สาขาอ่อนนุชนะคะ ปรับสภาพมาเรียบร้อยแล้วค่ะ สภาพตัวจริงสวยมากๆเลยนะคะ พามาดูภายในรถนะคะ ประตูด้านข้างค่ะ แต่งสีดำตัดกับสีโอรสแบบนี้เลยนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าได้ค่ะ กุญแจนะคะยังเป็นแบบเสียบสตาร์ทนะคะ ภายในรถค่ะเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้ทั้งคันเลยค่ะ พวงมาลัยค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ใช้งานง่ายค่ะ ไม่ซับซ้อนค่ะ คันนี้นะคะมีหน้าจอทัชสกรีนด้วยค่ะ มีกล้องมองหลังมาด้วยนะคะ คันนี้นะคะแอร์ปรับอัตโนมัติค่ะ เป็นรถเกียร์ออโต้ค่ะ ที่บังแดดตรงฝั่งคนขับนะคะ มีกระจกส่องไว้แต่งหน้าด้วยค่ะ ภายในรถด้านหน้านะคะ มีไฟส่องสว่างสีส้มแบบนี้ค่ะ มาดูด้านหลังนะคะกับประตูด้านข้างค่ะ เป็นสีดำนะคะ ตัดกับมือจับสีโอรสค่ะ ภายในรถนะคะสวยมากๆเลยค่ะ เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่ โตโยต้าชัวร์ซัมมิทค่ะ เราขายดีมากๆเลยค่ะ มาดูด้านท้ายรถนะคะ ไฟท้ายค่ะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ห้องสัมภาระท้ายกว้างขวางนะคะ เก็บของได้เยอะค่ะ คันนี้นะคะมียางอะไหล่ติดมาด้วยค่ะ Vios รุ่นนี้นะคะ รองรับการเติมน้ำมัน E85 แก๊สโซฮอล์9195 ค่ะ คันนี้นะคะยางเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ค่ะ เป็นยางปี 2023 นะคะ ขนาดล้อค่ะ 15 นิ้วนะคะ ล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ กระจังหน้าลายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระจกมองข้างค่ะ พร้อมไฟเลี้ยว คันนี้นะคะมีไฟตัดหมอก มีไฟ Daylight มาด้วยค่ะ มือจับประตูนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ ใครนะคะที่ตามหารถสภาพสวยๆนะคะ คันนี้เลยค่ะ ก้อยแนะนำค่ะ ออกรถกับ โตโยต้าชัวร์ซัมมิทนะคะ เรามีการรับประกันรถ 1 ปีหรือ 20,000 กิโลค่ะ รถทุกคันที่นี่นะคะ มีการตรวจคุณภาพถึง 280 จุดจาก Toyota ค่ะ รับประกันนะคะว่าไม่มีชนหนักจมน้ำหรือพลิกคว่ำค่ะ อยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถได้นะคะ เรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ค่ะ ไปเซ็นถึงที่บ้านเลยค่ะ เตรียมเอกสารครบนะคะ รู้ผลภายใน 2 วันค่ะ ใครนะคะที่ติดเครดิตบูโรค่ะ อยากจะปรึกษาก่อนออกรถนะคะ หรือว่าเคยยื่นจัดไฟแนนซ์กับที่อื่นมาแล้ว แต่ว่ารอรถนานนะคะ ลองทักมาได้ค่ะ เพราะว่าที่ โตโยต้าชัวร์ซัมมิทนะคะ เรามีรถในสต็อกมากกว่า 100 คันเลยค่ะ